อุ้ยเอ้า เอ้า เอาละครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาเล่น Undertales นะผมไม่เอาเนื้อเรื่องแล้วผมจะเล่นไฟอย่างเดียวเลยแล้วกัน เพราะผมขี้เกียจเล่นเนื้อเรื่องแล้วอีกอย่างคน cast เยอะแล้วใช่ไหมเกมนี้ผมเอาแบบสู้เลยดีกว่าง่ายดีนะ เอ้ยมา พร้อมแล้วใช่ไหม ป้าบป้าบอูอูหูอูหู โอ้โหเสียเลือดเป็นร้อย ไม่น่าเลยอุ้ย อาชูบอาชูบ อาชูบอาชูบอาชูบมาได้อยู่ ตืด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  มา เราพร้อมพร้อมที่ไหนไม่พร้อมจังหวะเนี้ย มาผมเรื่อยๆ จังหวะนี้อู้เหลือเก้า เหลือเก้าเหลือหกเหลือห้า ผมต้องแอลฮีโร่แล้วแหละจังหวะเนี้ยอยู่ไม่ได้ กระโดดอุ้ยอุ้ย เกือบ โอ้โห อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่นะ โอ้โหนี่เล็กลงกว่าเดิมอีก อุ้ยหลบมาได้อยู่ครับผม โอ้โหโดนไปนิดนึงไม่เป็นไร โอ้ย มันจะโดนอีก โอ้ยเร็วมีความเร็วมาก ได้อยู่ครับผม ดูให้ดีนะผม ไม่หมายถึงว่าผมต้องดูให้ดี เสียงดังมากนาย มาเริ่มเสร็จผมก็จะไฟนี่แหละ ฉันรู้ว่านายเป็นคนดีใช่ไหมอะไรประมาณนี้ขี้เกียจแปลแล้วเอาเป็นว่าผมเติมเลือดก่อน L ฮีโร่2ครั้ง แล้วก็โจมตีมันนะผม คือมาเริ่มใหม่อีกรอบ Special Attack โอ้ย เจ็บ เจ็บอยู่ เกือบเฮ้ย ไม่ทัน ทัน อ้า ตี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  ตีชุดใหญ่ชุดใหญ่ใหญ่ใหญ่อือหือ ของเขาใหญ่จริงใหญ่มาก เข้ามา เฮ้ยเดี๋ยว ตายเอาไม่ได้ ป้าบป้าบ โอ้ยโดนอีกเหรอเมื่อกี้โอ้โหพลาดพลาด โอ้ โอ้โหเมื่อกี้โดนหนักเลยนะเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้เพิ่งเติมยาไปจะได้ไปแล้ว มา โอ้โหเจ็บสโล นะให้ใช้สติดีๆนะผม อ๋อเจ็บ มา สุดท้ายแล้วไป ป้าบไม่ได้เอ้ยเอาได้แดกเฉยเลย เอ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้โห เออ เรียบร้อยครับผม เออ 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 หมดแรงแล้วเหรอ เอ้ย เอ้ยเหนื่อย โอเค อย่างนั้นแหละ มันถึงเวลาที่ว่าจะใช้ ท่าไม่ตายแล้ว พร้อมแล้วหรือยัง มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย อันนี้ผมรู้แล้วนะมันเป็นยังไงนะครับผม ใช่แล้ว มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถฆ่านายได้ แต่ว่า หนึ่งไอ้ turn หนึ่งของนายอ่ะ มันนั้นจะฆ่าฉัน ก็คือถ้าเกิดถึง turn เราอ่ะเราจะฆ่ามันได้ไง ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ให้ไป ถึง turn นายตลอดกาล และฉันก็จะอยู่ turn ของฉันจนกว่านายจะยอมแพ้ ฉันหมายถึงว่าพวกเราจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะจบลง นะ รอไปผมรอไปรอไปเดี๋ยวผมจะ skip แล้วนะ อ่ะตอนนี้มันก็เริ่มง่วงแล้ว ดูตามมันดีๆนะ มันเหนื่อยไงสู้มาจนเหนื่อยเออเริ่มหลับแล้ว แล้วถ้าเราชนกำแพงไอ้ขอบเนี่ยมันนั้นจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเราจะหนี ทำให้มันตื่นใหม่ผมก็เลยจะไม่ชนมันรอมันหลับก่อน ยังไม่หลับหลับแล้วโอเคแล้วผมหลังจากนั้นก็ให้ดัน ไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับผม เฮีย มันเป็นอย่างนี้สินะ ก็แค่ ฉัน ยังไงอะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนายล่ะ ไม่เตือนเรื่องอะไรวะ ฉันจะไปกริวฉันจะไปกริวบายนะ ไอ้ที่เป็นร้านค้า ร้านบาร์นั่นแหละเออ ปาปิลัส จะเอาอะไรด้วยไหม เออ เรียบร้อยผมเวล20แล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ มาเล่นเฉยๆไม่มีอะไรนะผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe พอนะผมไม่ต้องกดไลค์ก็ได้พอแล้วนะ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ